หุย one tap สวัสดีครับผม phayathon วันนี้เรามาอยู่ในเกม Escape from Tarkov กันอีกแล้วครับวันนี้นะครับผมจะมาทำ Quest Setup นะครับ Quest นี้นะครับจะกำหนดอาวุธและชุดที่เราจะต้องใช้ในการทำภารกิจครั้งนี้นะครับเราต้องใส่หมวกฮิปปี้และเสื้อ scav vest นะครับส่วนปืนที่เราต้องใช้นะครับคือปืนลูกซองตระกูล เอ็ม พี Series ครับโดยปืนที่ผมจะใช้นะครับคือปืน เอ็ม พี หนึ่งห้าห้า ครับปากกระบอกปืนนะครับผมจะใส่เป็นตัวลดแรงถีบส่วน scope ปืนนะครับผมจะใส่เป็นคูณหนึ่งคูณสี่นะครับแล้วแต่เพื่อนชอบผมจะใช้กับกระสุนจุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี Slug นะครับมันจะเปลี่ยนปืนเราจากลูกซองให้กลายเป็น ดี เอ็ม อาร์ ย่อมได้เลยครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับอาจจะทำให้ทำ quest setup ผ่านง่ายขึ้นก็เป็นได้ครับก่อนไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เฮ้ยมีหน้าพี่ หน้าผมหน้าผม ไป
ไปข้างนอก
เหี้ยระเบิดระเบิด
ข้างนอกอ่ะข้างนอกหรือข้างใน
ไปตายแล้ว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 
ตายตายตาย
Quest Setup นะครับถ้าจะให้ง่ายนะครับควรเล่นจุดที่เป็นระยะประชิดซะเป็นส่วนใหญ่ครับดอมก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ควรจะไปนะครับเพราะเราใช้ปืนลูกซองครับและจุดนี้เป็นจุดที่ ซี คิว บี ซะเป็นส่วนใหญ่เลยครับยังไงอาวุธระยะประชิดอย่างลูกซองก็ได้เปรียบกว่าแน่นอนครับ
ไม่มี
อ่าเช็ค
เป็นตัวประตู
ห้องพิธียังไม่เปิด
ไปดูให้หมด
โอ้
มีคนยิงฝั่งนู้น
โอ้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 เจ็บเลย
ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งไหนวะ
ฝั่งตึกสองชั้นพี่
เฮ้ยมีคนรูดยาข้างนอก เฮ้ย
ไม่รู้ว่ะ
ซ้ายก็มี
ขึ้น
มันโอบนะมันโอบนะระวังมันเข้าชั้นหนึ่งนะเว้ย
มีใครวิ่ง
มันตายอ่ามันอยู่อันนี้พี่มันไปกด มันจะไปยิงกดรถ
รุ่นใหญ่ของเรา
เข้าตัว L มาเลย มันอยู่ข้างในแล้ว ไม่รู้ชั้นไหน ทริคเล็กๆนะครับเวลาศัตรูอยู่นอกอาคารนะครับเราสามารถโผล่ไปยิงตามรูหน้าต่างได้และเป็นมุมที่ได้เปรียบอีกด้วยครับ
ใต้บันได
ฮะ
นั่งอยู่ใต้บันได
มันยิงมึงเหรอ
เออ
มึงตายเหรอ
ตายเด็
เหี้ย
ตัว
ออกทำเหี้ย เล่นยากครับผม ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
เหมือนจะมีมือที่สามเข้ามานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น scav หรือเป็น พี เอ็ม ซี ครับ
ตายสองเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยตายไปตัวนึงนี่หว่าเหลือตัวนึง
Got a fucking rat. Kill him.
Gotcha, homie. มาดิสัตว์มาดิมาดิตายเจ็ดปีของมันเนี่ย
มาเล่นที่ดอมก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามีรถสามารถออกรถได้เลยครับ
โอ้ยยังมันเก็บ dog tag เพื่อนไปนี่หว่าไอ้สัส
มาแล้ว
ไกลๆกัน
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นนู่นนู่นตรงริมรั้วริมรั้วข้างนอก
รอแป๊บ กำลังไปแก๊ปแก๊ปเลย
เออครับ
ตอนนี้มีศัตรูอยู่ที่บริเวณริมถนนครับกำลังจะเข้าไปทางลานจอดรถปรับลานรถน้ำมันทำ quest ปะปอนผมเลยแยกกันบุกเป็นสองทางครับโอบเขาซ้ายกับขวานะครับ
กำแพง มีมีมีกูได้ยินเสียงมันดูดหญ้า
ตูนมีคนวิ่งมา
ตรงไหน
รู้แล้วมั้งไอ้เหี้ยตอนนี้
เอาในดอมแล้ววะ
ได้ยินป่ะ
พวกมันไปยิงกันหน้าปั๊ม
มันวิ่งอยู่อะ
ไม่ได้ยินเลยเลย
ตายไหม ล้มลง ตั้งหนึ่ง
อยู่ลานปะปอ ตูนวิ่งไปอ้อมซ้ายเลย
ไม่ใช่ scav ค้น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  scav อยู่หลังมัน
พวกกูตายไปดิ มันเจ็บอยู่นะ
ตรงกูมีตี้หนึ่งอะ ถึงแล้วบอกว่าตูน
ตาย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 ตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วข้างบนข้างบนพี่
ข้างบนไหน
ข้างบนเลยชั้นสองพี่ ฝั่งป้อมปืนพี่
กูได้ยินมันวิ่งข้างล่างเลย ตูนโดดเหรอ
ไม่โดดไม่โดดผมอยู่เฉยพี่ผม
เจอ scav เต็มเลย ตามศพ
สายสองตูน
โอเคพี่ที่เพชรเพชรอยู่ตัวบน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้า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 หลังมัน
บนตึกมีพี่ผมวิ่งไปได้เหรอ
มันวิ่งมาไล่กูสองคนแล้วไอ้สัตว์ กูอยู่ฝั่งตรงข้าม มึงวิ่งมาเหรอ
ใช่ใช่ผมผมพี่
หมดแล้วมั้ง สองคนเหรอวะ
อยู่บนตึกบนตึกตัวนึง
ฮะ
มันอยู่บนตึกตัวนึงบนตึกไอ้นั่นน่ะก่อสร้างอ่ะที่พี่บอก
ตึกก่อสร้างอะไรวะ อ้าวมันยิงมันยิงคนตายไปคนหนึ่งอะ มันเก็บหัวเพื่อนเหรอ อ๋อไอไอคิวไอคิว
ข้างบน คิวยิง
เออคิว
ข้างบนอ่ะ
เออ
น่าจะเหลือแค่สแกนแล้วพี่
อ๋อ scav ไอเหี้ยแต่งตัวเหมือน พี เอ็ม ซี เลย scav คุณ
เอาละ
แต่งตัวเหมือนกันเป๊ะไอ้เหี้ย scav ใส่ชุดลายพราง
ศูนย์ปีหนึ่ง
เฮ้ยวิลลี่วิ่งมาเหรอ
อยู่ปั๊มกูอยู่ปั๊ม
เฮียแคปเพ
กูก็เจอเนี่ยไอ้เหี้ยสองตัวเลย ไม่กู
อยู่นอกรั้วแล้วนะพี่
ใช่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยรูแตกเนี่ยตูน มันอยู่ร่องน้ำเนี่ยระวังมันอยู่ในพุ่ม
ยิงวะ ตาย
เจอแล้ว
อยู่ไหนอะพวกมึงอะ
เฮ้ยหลังหลังหลังพี่เพชรพี่เพชรหลังพี่เพชรหลัง
เฮ้ย
ไปตรงที่เราวิ่งมาพี่ แคปบอท
ไป
ตายพี่
มีแต่ แต่อาหาร อาหารอาหาร
กูโดนยิงท้องเหี้ยน้ำหมดเลยสัส ตูน scav เพไปนู่นละ
ตาย
แคปเพ
ลงฟาร์มเลย
น้ำน้ำน้ำโอเคเฮีย เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
แคปสไนเปล่าวะพี่ที่อยู่ข้างบน
เออ
ใช่ไหม มันมันมันเลย โอ้ยเฮียยิงก็ท้องผม
ยิงโดนมึงด้วยได้บอกมาแบง รอบนี้ผมลงมาเล่นคนเดียวนะครับพยายามย่องเข้าดอมให้ได้ก่อนนะครับอย่าพยายามสู้จากนอกอาคารนะครับเพราะเราใช้ปืนลูกซองครับมันจะเสียเปรียบครับถ้ายิงสู้กับข้างนอกนี่ก็ตายอย่างเดียว เหมือนว่าจะมีมือที่สามมาเล่นที่ดอมด้วยนะครับ ผมจะใช้จังหวะนี้แหละครับ ชิงจังหวะขึ้นชั้นสามไปก่อนครับ เพราะว่าอยู่ข้างบนยังไงก็ได้เปรียบกว่าครับ
Direct hit.
เหมือนตี้ชั้นล่างจะโดนมือที่สามยิงตายนะครับแต่ที่ผมฟังเสียงเท้าแล้วนะครับจะเหลือกันสามเศร้าครับเหลือตี้ละหนึ่งครับอย่างนี้ค่อยกล้าแลกด้วยหน่อยครับ
ไอ้ยังไม่ตายได้ไงวะ
Капец тебе, Хуйло, вот хуйло! Конец тебе!
เหรอ
เออไอ้เหี้ยมันมีคนอันนี้ คนละรถคนละรถ
One tap baby.
เหมือนจะไม่มีใครมาเล่นที่ดอมแล้วนะครับผมก็จะเดินไปหาตามเสียงปืนเอานะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับรอบนี้ออกรถไม่ได้ด้วยครับ เมื่อกี้มี พี เอ็ม ซี ยิงผมนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็น scav นะครับ เราใช้ลูกซองนะครับ วิ่งใส่อย่างเดียว
เหี้ยอะไรวะ
เข้าตึกดอมช้านะครับ มีคนมานั่งดักอยู่นะครับ ดีนะครับที่ผมได้ยินเสียงเขาขยับตัวก่อนครับ ไม่งั้นผมโดนยิงฟรีอีกแล้ว
หุย วันแท็บ ไอ้สัตว์ แม่
รอบนี้ผมโชคดีหน่อยนะครับ ผมวิ่งมาถึงก่อนนิดเดียวครับ ผมได้ได้จังหวะชิงดักยิงเขาก่อนครับ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจนะครับว่าตัวแรกที่ยิงตายหรือเปล่าผมเลยวิ่งมาเช็คอีกรอบเพื่อความชัวร์ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจนะครับว่าตัวแรกที่ยิงตายหรือเปล่าผมเลยวิ่งมาเช็คอีกรอบเพื่อความชัวร์ โชคดีนะครับที่ได้มือที่สามมาตัดกำลังตีข้างล่างนะครับถ้าผมยิงคนเดียวนะครับกระสุนผมอาจจะไม่พอครับ
ตังค์ไม่พอร้อยสองร้อยเนี่ยออกรถไม่ได้
หนึ่งศูนย์สี่เอ้ยหนึ่งหนึ่งสี่
ไอสัตว์กูก็ว่าอยู่ไหนไอ้เหี้ย มันยังไม่ตายไอ้เหี้ย แค่นี้
เหมือนตัวสุดท้ายจะหนีไปแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ scav ก็เริ่มมาแล้วครับ รีบออกก่อนดีกว่าครับ ก่อนที่ผมจะไม่ได้ออก